เอาละครับ วันนี้จะมา how to ในการตัด นี่ครับเห็นคลิปคลิปยาวที่เราลงไหม แต่ถ้าเราจะทำเป็นคลิปสั้นด้วยล่ะ เออ แบบดึงจากคลิปยาวมาทำเป็นคลิป short ทำยังไงครับ ไปดู คือเราก็ต้องดูว่าคลิปยาวของเรานะฮะในช่วงฉากไหนนะครับ ในไม่เกินหนึ่งนาทีนี้มันน่าสนใจนะครับ อย่างเช่น ผมเลือกเป็นคลิปนี้ อ่า โอเค พอกดเลือกคลิปที่เราต้องการแล้วนะฮะ ก็หยุดแป๊บหนึ่งนะฮะ มาที่ตรงนี้ครับ สังเกตคำว่า Remix อ่า มันจะขึ้นในคลิปที่เราไม่ติดลิขสิทธิ์เท่านั้นนะครับ ผมลองแล้ว เออ กดเข้าไปครับ อ่า มันจะขึ้นอย่างนี้ เราก็เลือกปั้น short ได้เลยอันแรกครับ เอาละครับ พอเข้ามานะครับ ก็จะมีเรื่องของวินาทีขึ้นมาข้างบนหัวนี้นะครับ ตรงมุมนี้ครับ เขาเริ่มต้นให้ สิบห้า วินาทีครับ แต่เราสามารถที่จะปรับได้แบบอิสระเลยนะครับ โดยไม่เกิน หนึ่ง นาทีนั่นเองนะครับ นี่ นะเราก็ยืดเลย ถ้าใครหนึ่งนาทีนะครับ ยืดได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็มาหาช่วงในคลิปนี้กันดีกว่าว่าเราอยากตัดเป็นช่วงไหนกี่วินาทีนั่นเองนะครับ แล้วถ้าใครไม่ชอบแบบว่ามันอยู่ตำแหน่งตรงกลางก็สามารถที่จะโยกได้ อ่านะ อย่างเงี้ย โอเค ผมจะบีบได้แค่นี้ เอาแค่สิบวิพอ จากนั้นนะครับไปที่ Layout นะฮะ อ่า โอเค ในเรื่องของ Layout นะครับ ก็มีแบบจอเดียวในพื้นฐานที่เขามีให้นะครับ แล้วก็กดอันนี้ครับ อันที่สองจะเป็นแบบเต็มจออยู่ด้านบนนะครับ เพิ่มมานะฮะ หรือจะชอบแบบ นี่เลยแบ่งครึ่งเลย อย่างนี้ อ่า หรือจะเป็นแบบนี้ เอาจอเต็มไปอยู่ด้านล่าง หรือจะเป็นอันนี้ อ่า เป็นขอบดำนะครับ ก็เลือกเอาได้เลย พอเราเอาได้แล้วนะครับ เลือกได้แล้วก็กดดำเนินการต่อเลย พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันด้านข้างให้เราได้แบบ อ่า เปลี่ยนสีหรือว่าใส่ฟอนต์อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ลองเล่นกันดูนะครับ ผมก็จะใส่ฟอนต์ไป อะไรประมาณนั้นนะฮะ อ่า เลื่อนได้นะครับ แล้วก็พอเราโอเคนะครับ ก็กดถัดไป บางทีเราจะลืมในเรื่องของปกใช่ไหม แบบว่าเฮ้ย การจะกดกดเข้าดูคลิปต่างๆเนี่ย บางทีก็ต้องจากปกใช่ไหม อ่า อย่างงี้ เรากดที่ตัวนี้ก่อนครับ เข้าไปแก้ ปึ๊บ อ่า นี่คือเรื่องของปกแล้ว เราจะเอาช็อตตรงไหนดีนะ ให้มันแบบโอเค น่าสนใจอะไรอย่างงี้นะ ผมก็จะเลือกไปประมาณนี้ อ่า เห็นหน้าแมว ปึ๊บ นะครับ แล้วเราก็จะมาที่เพิ่มคำบรรยายได้เลย อะไรอย่างเงี้ย อ่า แฮชแท็กไหม หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อ่า แมวดำจับนก และเราก็อัปโหลดได้เลยครับ แล้วก็เข้ามาเช็คกันนะครับ ในคลิปที่เราลงไปแล้วนี่คือช็อตที่เราลงนะ อ่า นี่คือปกประมาณนี้ใช่ไหมที่เราเลือกนะครับ ก็กดเข้าไปดู เอ๋ย ตะครุบเลย อ้าว อ่า มันก็จะวนไปอย่างนี้นะครับ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือ ถ้าเขาอยากดูอีกล่ะ อยากดูว่าที่มาของคลิปเนี้ยมันเป็นที่ไหนครับ เขาอาจจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ด้านล่าง อ่า แล้วก็จะพาไปที่คลิปสั้นที่เรามาจากคลิปยาวนั้นนั่นแหละ พอเรากดตรงนี้เข้าไปอีกครับ นี่ มันก็จะนำไปสู่ออกไปตามถนนคลิปยาวของเรานั่นเองนะครับอ่า
ด้าน ขวาของร้านนี้
ก็คือเผื่อใครดูต่ออะไรเงี้ยเนาะ
แจ๋วเลยฮะ
เออ โอเค มาทิ้งท้ายในข้อดีข้อเสียของการทำแบบนี้นะครับ ก็คือข้อดีคือง่ายมากใช่ไหม อ่า ก็คือดูจากคลิปไหนที่คิดว่าฉากไหนที่แบบเฮ้ยควรไปตัดเป็นไฮไลท์มาลง Shorts ดี ก็สามารถที่จะเลือกจากคลิปยาวได้เลย แต่ข้อเสียก็คืออาจจะไม่อิสระในด้านการทำเอฟเฟกต์หรืออะไรต่างๆนะครับ แต่ถ้าเราทำคลิปยาวแบบโอเคแล้วมีเอฟเฟกต์ต่างๆ มีอะไรขึ้นมาแบบให้มันเพียบพร้อม เราก็สามารถที่จะตัดลงใน Shorts นี้ได้เลยนะครับ โอเค เป็นไงบ้างสำหรับ How to คลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะ อาริงาโต